กลับมาที่บ้านเรา เมื่อวาน
ค่ะ
ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานวันอังคารใช่ไหมครับ
วันอังคารค่ะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นปกติค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ
ประชุม 9 โมงเช้าก่อน9
ค่ะ
โมงเช้าก่อนประชุมครม.ลุงตู่ ขอคุยนอกรอบ กับบรรดาแกนนำของทุกพรรคร่วมรัฐบาล
ใช้เวลาคุยนอกรอบนานมากนะรอบนี้
50 นาที
ใช่เกือบชั่วโมงอ่ะ50 นาทีไม่ใช่20หรือ30 นาทีนะ
คุยนอกรอบ ก่อนประชุมครม.ตั้ง 50 นาทีถือว่าเยอะนะ
แล้วต้องเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเรียกคุยด่วนด้วยก่อนประชุม
แกนนำพรรคร่วมอยู่กันครบทุกพรรคนะ
แน่นอนค่ะประชุมครม.ค่ะ
ในระนาบของ3ป.ก็อยู่กันครบนะทั้งป.ประยุทธ์
พลเอกประวิตรแล้วก็บิ๊กป๊อก
ป. ประวิตรแล้วก็ป. ป๊อกครบเลยนะ
ค่ะต้องอยู่ครบค่ะ
ลุงตู่ขอคุยนอกรอบประเด็นเดียว ร่างพรบสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกล
ใช่ค่ะ
จะเข้าสู่วาระ 2-3 ในวันที่
2 พฤศจิกายน 2565 นี้แล้วนะคะร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับตอนร่างพรบสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลเข้าสู่วาระแรกของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ตอนนั้นฟรีโหวต เพราะฟรีโหวตสสพรรคร่วมรัฐบาลจำนวนไม่น้อยทีเดียว
ก็เลยผ่าน
เทช่วยพรรคก้าวไกล
ใช่ให้ผ่าน
ดันจนกระทั่งร่างพรบสุราก้าวหน้าผ่านวาระแรก
วาระแรก
ทีนี้อธิบายกันนิดหนึ่งย่อเรื่องก็แล้วกัน
ค่ะ
สุราก้าวหน้าก็คือสุราเสรี นั่นแหละ
ไม่มีระบบผูกขาดปลดล็อกต่างๆ
สั้นๆนะ เปิดให้ตัวเล็กตัวน้อยที่มีภูมิปัญญาในการปรุงแต่งแอลกอฮอล์ชนิดแปลกๆสามารถที่จะผลิตแอลกอฮอล์ชนิดแปลกๆตามภูมิปัญญาของตัวเอง
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มากินกันเองมาขายกันเองในกลุ่มในชุมชน เป็นการ ทลายอำนาจการผูกขาดของเจ้าใหญ่ในประเทศนี้ซึ่งก็มีอยู่แค่2เจ้าในเรื่องของเหล้าเบียร์นะ
ค่ะ ใช่แล้ว
พูดกันตรงๆเมื่อฟรีโหวตสสจำนวนไม่น้อยเขาก็เทช่วยก้าวไกล ใจหนึ่งเขาก็อยากจะเปิดเสรี สุรา
ใช่
แล้วก็เบียร์ด้วย
ใช่มันก็เรียกร้องคุยกันมานานแล้วนะประเด็นนี้
แต่เมื่อวานนอกรอบ50 นาทีลุงตู่บอกไม่ได้กลัวจะเละเหมือนกัญชาเสรี
ใช่กลัวว่าจะควบคุมไม่ได้ไงมันจะกระจายกันไปทั่วไง
ก็ แฟร์ๆก็ฟังเหตุผลของลุงตู่แกนิดหนึ่งลุงตู่แกก็บอกว่ากลัวจะเละเหมือนกัญชาเสรี
ค่ะ
มันจะ ผลิต
คุมกันไม่อยู่
เหล้าเบียร์กันทั้งประเทศ มันจะเมากันทั้งประเทศมันจะเละเทะกันทั้งประเทศ จนกระทั่งเข้าไปจัดระเบียบเข้าไปควบคุมไม่ได้ กลัวจะซ้ำรอยกัญชาเสรีดังนั้นขอให้ทุกพรรคร่วมรัฐบาลรีโมทเสียงสสในสังกัด คว่ำวาระ 2-3
ของพรบสุราก้าวหน้าที่เสนอโดยพรรคก้าวไกลค่ะ
ลุงตู่ว่าอย่างไรผมก็เชื่อว่ามันก็ต้องตามๆกันไป
ใช่ ก็คุยกันตั้ง50 นาทีอ่ะ
ทางฝั่งของพรรคก้าวไกลเขาก็รู้นะเขาก็จับสัญญาณได้นะ
ค่ะ
เขาก็จับสัญญาณได้นะ
เขารู้ทางเขารู้ทางเขาเหมือนมีสัญญาณมาละ
เขารู้ค่ะคือสายๆหน่อย
เขารู้ละ
ก็รู้กันทั้งประเทศแล้วลุงตู่เล่นเอง
ว่าจะคว่ำแน่ๆ
รีโมททุกพรรคร่วมรัฐบาลคว่ำวาระ 2-3 ร่างพรบสุราก้าวหน้า
ค่ะ
คุณสิริกัญญาตันสกุลแกนนำอีกหนึ่งคนของพรรคก้าวไกลออกมาโพสต์ใน Twitter เลย
ใช่ค่ะทวิตดังต่อไปนี้นะคะ ทุกคนอยากขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะกฎหมายสุราก้าวหน้าของก้าวไกลกำลังจะเข้าสภา2พฤศจิกายนนี้กฎหมายปลดล็อกผู้ผลิตสุรารายย่อย ทลายทุนผูกขาด ลุง3คนนั้นจะคิดยังไงเราไม่แคร์แต่เราแคร์เสียงของคุณอยากให้ร่างนี้ผ่านหรือไม่ส่ง MSG หาสสเขตของคุณเพื่อให้ส่งเสียงแทนคุณในสภา
โอเคสองประเด็น
สุราก้าวหน้า
คุณสิริกัญญาบอกรู้ละ สามลุงสามปอ
คว่ำสั่งคว่ำ
รีโมทพรรคร่วมรัฐบาล ให้คว่ำร่างพรบสุราก้าวหน้า ดังนั้นทุกคน
ช่วยกันหน่อย
อยากขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ส่งข้อความ
ให้ทุกคนส่งข้อความ
Messenger
Messenger นั่นแหละส่งข้อความไปที่สส ในเขตของคุณสสที่เป็นตัวแทนของคุณพรรคไหนก็แล้วแต่เขตไหนก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเห็นด้วยกับสุราเสรีทำลายอำนาจการผูกขาดของกลุ่มทุนช่วยส่งข้อความไปกดดันสสของคุณหน่อย ขณะที่ณัฐวุฒิบัวประทุม ก็โพสต์ใน Twitter ว่า
ในฐานะคนที่ไม่ดื่มสักหยดมาเกือบ 20 ปี การแก้พรบสุราก้าวหน้าของก้าวไกลจึงมิใช่การเพิ่มจำนวนเครื่องดื่มหรือการดื่มแต่มันคือการทลายทุนผูกขาดเพิ่มมูลค่าผลิตผลให้เกษตรกรในให้โอกาสกับประชาชนคนเล็กคนน้อยประชุมสภา2พฤศจิกายนนี้เป็นหมุดหมายสำคัญใครคว่ำก็คว่ำสำหรับเรา เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้ว
อ่ะโอเคเอาประมาณนี้ก็แล้วกันพอละประมาณนี้ก็แล้วกันพอละ
ใช่ค่ะในส่วนก้าวไกลเขาก็ต้องเดินหน้าในส่วนตรงนี้แหละ
ประมาณนี้ก็แล้วกันพอละ เรื่องนี้น่าสนใจ เรื่องนี้น่าสนใจอยากจะรู้เหมือนกันสสฝ่ายรัฐบาลที่เคยโหวตหนุนวาระแรกร่างพรบสุราก้าวหน้าเมื่อถึงวาระ 2-3 จะโหวตสวนทางกับสิ่งที่ตัวเองเคยโหวตหรือไม่
จะทำยังไง เห็นชอบไปตอนแรกหรือเปล่า
ถ้าสวนทางกับสิ่งที่เคยโหวตมาในวาระแรกสสเหล่านั้นจะอธิบายกับสังคมอย่างไร อยากฟังเหมือนกัน
คืออยากฟังตอน
โดยเฉพาะวีรกรคำประกอบ
อวดคว่ำ
<laughs> อ้าวโอเค
เดี๋ยวคงจะมีเหตุผลอย่างหล่อๆมา support